ที่ทุกท่านนะคะที่ได้กรุณา มาเยี่ยมเมืองโบราณของเราตรงนี้นะคะ ซ่าอยู่ตลอดเวลาตอนพระอาจารย์พูดไม่ซ่าเลย นะคะ ปีที่แล้วเจอกันชื่ออัญชลี ปีนี้มาชื่อฉัตรดา เดี๋ยวปีหน้าจะได้เจอคนใหม่อีก ไม่รู้จะเปลี่ยนเป็นชื่ออะไรนะคะ ก็กล่าวธรรมะสวัสดีกับทุกท่านนะคะ กับเมืองโบราณเชียงแสนแห่งนี้นะคะ ซึ่ง มีตำนานประวัติเล่าเก่าแก่นะคะ ตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้ายังดำรงพระชนชีพอยู่นะคะเขาบอกว่าพระพุทธเจ้าเคยเสด็จมาโปรดสัตว์นะคะ ก็คือในแถบบริเวณล้านนานี้นะคะ เสร็จแล้วแต่ละที่ที่สมัยพระพุทธเจ้าท่านเสด็จมาโปรดสัตว์เนี่ยบางที่ยังไม่อยู่มาเป็นบ้านเป็นเมือง บางที่ก็เป็นที่ร้างนะคะ เป็นภูเขาอะไรต่างๆนะคะ พระพุทธเจ้าท่านก็เสด็จมาจนกระทั่งถึงดอยจอมกิตินะคะ ก็ประทับพักอยู่ตรงนั้นนะคะบังเอิญว่าตอนนั้นเนี่ยมันจะมีเมืองอยู่เมืองหนึ่งเรียกว่าเมืองโยนกนาคพันสิงหนวัฒน์นะคะคุ้นๆไหมคะ มีเจ้าเมืองปกครองแล้วทีนี้เจ้าเมืองท่านก็เห็นพระพุทธเจ้ามาอยู่จำอยู่ที่ดอยจอมกิติก็เอาข้าวเอาภัตตาหารอะไรต่างๆขึ้นไปถวายพระพุทธเจ้า แต่ทีนี้พอไปถึงแล้วปรากฏว่าช้างทรงของกษัตริย์นะคะเห็นพระพุทธสรีระแล้วเกิดยังไงไม่ทราบตกใจนะคะตกใจก็ร้องวิ่งหนีมาจนกระทั่งถึงบริเวณที่ราบเชิงดอยจอมกิตินะคะทางฝั่งแม่น้ำโขงด้านฟากตะวันตก นะคะพระพุทธเจ้าท่านเห็นอย่างนั้นท่านก็เลยทรงมีพุทธพยากรณ์บอกว่าต่อไปไอ้ตรงบริเวณที่มันรกร้างอะไรว่างเปล่าอะไรตรงนี้เนี่ยภายหน้ามันจะเกิดตั้งเป็นบ้านเป็นเมืองใหญ่ขึ้นมานะคะเรียกว่าโยนกชัยบุรีสีช้างแสนเพราะเอาอาการที่ช้างมันไปร้องอยู่ตรงนั้นเนี่ยเป็นชื่อเป็นนิมิตนะคะ
เจ้าพอดีอันสตังค์มันป้อมแม่มไปอยากซื้อหัวโลกไม่เจ้า
เสร็จแล้วปรากฏว่า หลังจากนั้นนะคะเมืองนี้ก็จะถูกเรียกชื่อเพี้ยนกันไปมาเขาบอกว่ากลายเป็นเมืองเชียงแสนในที่สุดนะคะก็ผิดถูกประการใดตอนนี้ยังไม่พบหลักฐานทางโบราณคดีที่ว่าจะกล่าวไปถึงตรงนั้นได้นะคะ แต่พอหลังจากพระพุทธเจ้าเสวยภัตตาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพระพุทธเจ้าก็ทรงปรงพระเกศาธาตุไว้สองเส้นบรรจุไว้ที่ดอยจอมกิตินะคะแล้วหลังจากนั้นก็ดอยจอมกิติก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาเป็นวัดเป็น มหาธาตุเป็นอะไรต่างๆนะคะ เสร็จแล้วปรากฏว่ากษัตริย์องค์ที่พาคนมาถวายภัตตาหารพระพุทธเจ้าพอกลับไปบ้านไปเมืองแล้วปกครองต่อกันมาอีกไม่กี่ชั่วคนปรากฏว่าถึงรัชกาลพระเจ้าชัยชนะนะคะ ชาวเมืองไปเอาปลาไหลเผือกจากแม่น้ำโขงมานะคะลากเข้ามาตามลำแม่น้ำคำนะคะบางท่านก็บอกว่าไอ้รอยที่เขาลากปลาบึกขอประทานโทษค่ะปลาไหลเผือกนั่นน่ะ มันก็คือล่องแม่น้ำคำนี่เอง ท่านคิดดูนะคะว่าตัวขนาดไหนนะคะแม่น้ำคำขนาดไหน เอว่าถ้าเป็นท่านนี้ท่านกล้าไหมคะกินเนี่ย ตัวขนาดนั้น ท่านกล้าไหมคะท่านพระคุณเจ้า พระคุณเจ้ายิ้ม <laughs> นะคะเพราะธรรมดาแล้วพระภิกษุก็จะเลือกของบิณฑบาตไม่ได้นะคะญาติโยมเอามาถวายก็ต้องฉันตามนั้นนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะปรากฏว่าไอ้เจ้าปลาไหลเผือกนี่แหละถูกหั่นเนื้อแบ่งกันกินในหมู่ชาวเมืองนะคะ กินกันทั้งเมืองเลยทีนี้ก็เหลือหญิงแม่ม่ายอยู่คนหนึ่งเขาบอกว่า ไม่มีใครให้แม่กินเพราะว่าเป็นหญิงแม่ม่ายไม่มีลูกมีหลานนะคะ ก็ปรากฏว่าพอถึงตอนกลางคืนแผ่นดินไหวฟ้าร้องดอยครางไอ้เมืองนั้นมันก็ยุบหายไปเลยนะคะกลายเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่เขาเรียกกันว่าทะเลสาบเชียงแสน นะคะเหลือหญิงแม่ม่ายอยู่คนเดียวนะคะตรงนั้นเขาเรียกว่าวัดป่าหมากหน่อในปัจจุบันนะคะ ก็ยังมีศาลของแม่ม่ายอยู่นะคะปรากฏว่านะคะไอ้วงกษัตริย์วงนี้ก็สูญไปเพราะว่านะคะเมืองทั้งเมืองนะมันกลายเป็นหนองน้ำไม่มีใครรอดเลยนอกจากหญิงแม่ม่ายคนเดียว คือความสำคัญอยู่ที่ถ้าแม่ม่ายคนนี้ไม่รอดก็ไม่มีใครรู้ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นในเมืองนะคะดังนั้นคนที่เป็นท้าวขุนนะคะก็คือสมัยนั้นเป็นขุนนางเนี่ย ต่างๆที่ไม่ได้มีเชื้อสายราชวงศ์เป็นกษัตริย์ ก็พากันยกแม่ม่ายขึ้นมาเป็นเหมือนกับแม่เมืองนะคะ เอามาสร้างเมืองใหม่เรียกว่าเวียงปรึกษา นะคะหรือปัจจุบันเรามารู้จักกันในชื่อเวียงเชียงแสนน้อยนะคะข้างๆวัดท่านเจ้าคุณวัดพระธาตุผาเงานะคะไอ้ตรงนั้นเนี่ยถ้าเราไปดูจากทางอากาศเนี่ยมันจะเห็นเป็นวงกลมๆของกำแพงเมืองมันยังมีแนวดินอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าถ้าดูปัจจุบันนี้ไปดูพื้นราบเนี่ยเราจะเห็นแต่ไร่ข้าวโพดนะคะแล้วก็ไร่ยาสูบนะคะไม่เหมือนกับทางฟากเมืองเชียงแสนนะคะเมืองเชียงแสนนี่เขาว่ากันว่าเป็นเมืองที่มาปรากฏหลักฐานชัดเจนนะคะหลังสร้างเวียงปรึกษาซะอีกนะคะเพราะว่าตำนานบอกว่าพญาแสนภูหลานพญามังรายแห่งเมืองเชียงใหม่เนี่ย ท่านมาฟื้นฟูเมืองนะคะที่เรียกกันว่าเมืองรอยริมฝั่งแม่น้ำโขงนะคะท่านก็นั่งเรือจาก บริเวณลุ่มแม่น้ำที่อำเภอฝางก็คือต้นแม่น้ำกกเนี่ยลงมาออกแม่น้ำโขงนะคะปากแม่น้ำกก แล้วท่านก็ทวนน้ำขึ้นมาพักอยู่ที่เวียงปรึกษาปั๊บพักหนึ่งนะคะรอให้ขุนนางเนี่ยมาถากถางอะไรต่างๆนะคะจัดการทำกำแพงเมืองรั้ววังราชวัตรอะไรเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว พระองค์ก็เลยจะเข้าเมืองนะถึงจะมาเข้าเมืองแต่ก่อนเข้าเมืองเนี่ยเสด็จไปไหว้พระที่พระธาตุภูเข้าก่อนนะคะ ไม่ทราบว่าท่านใดโทรศัพท์เรียกเข้ามา สัญญาณแทรก ท่านก็ไปไหว้นะคะพระธาตุภูเข้าก่อนเอาฤกษ์เอาชัยแล้วท่านก็เข้าเมืองทางด้านประตูหัวเวียงนะคะสันนิษฐานว่าปัจจุบันนี้ถ้าไม่ใช่ประตูตรงบริเวณแม่นางเซิงก็น่าจะเป็นใกล้ๆกับที่ตั้งนร นะคะเพราะว่ามันมีอยู่2ประตูทางด้านหัวเวียงนะคะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นนะคะพระองค์ก็ครองเมืองเชียงแสนอยู่ได้3ปีนะคะโดยที่สร้างวังครั้งแรกนะคะหอคำของพระองค์อันแรกเนี่ยจะอยู่ในวัดเชียงมั่นอยู่ข้างในเมืองนะคะตอนหลังพระองค์ท่านคิดว่าไอ้ตรงที่เป็นวังของพระองค์เนี่ยเมื่อก่อนมันเคยเป็นวัดเก่า ก็เลยบอกว่าเอาถ้าอย่างนั้นก็ยกให้เป็นวัดเหมือนเดิมแล้วก็ไปหาที่สร้างวังที่อื่นทีนี้ท่านก็ไปหาที่สร้างวังตรงเกาะที่อยู่กลางแม่น้ำโขงนะคะคนเขาเรียกกันว่าเกาะดอนแท่นนะคะทางพุทธศาสนาเรียกว่าเกาะบัลลังกการนะคะ ส่วนข้างในเมืองเนี่ยก็วัดตรงนั้นก็ยกให้เป็นวังยกให้เป็นวัดเสร็จแล้วนะคะปรากฏว่าภายหลังเนี่ย 2-3 ปีต่อมามีคนเอากระดูกตาตุ่มด้านขวาพระพุทธเจ้ามาจากเมืองปาตลีบุตรนะคะมาถวายพญาแสนภู พระองค์ก็เลยโปรดให้มาสร้างวัดทางด้านทิศตะวันตกนอกเมืองนะคะเอาไว้สำหรับเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุนะคะแล้วสถาปนานะคะพระองค์ที่นำพระบรมสารีริกธาตุมาถวายนั่นนะให้เป็นที่พระสังฆราชเชียงแสนในสมัยนั้นนะคะ ส่วนวัดที่ถูกสร้างขึ้นหรือว่าเจดีย์ที่ถูกสร้างขึ้นเนี่ยโปรดให้ ปลูกต้นสักแวดล้อมไว้ทั้งหมด300ต้นนะคะที่นี้ก็เลยเรียกกันว่าวัดป่า นะคะ แล้วในเวลาไล่เลี่ยกันนั้นเองปรากฏว่ามีคนนำเอากระดูกพระบรมสารีริกธาตุสำคัญอีกส่วนหนึ่งมาก็คือกระดูกส่วนหน้าอกนะคะ พระยาแสนภูได้กระดูกส่วนหน้าอกก็ให้ไปสร้างวัดอยู่ข้างในเมืองนะคะทีนี้ก็เป็นวัดหลวงกลางเวียงที่เรียกกันว่าวัดเจดีย์หลวงนะคะแต่ในอดีตเนี่ยในหนังสือพงศาวดารจะเรียกว่าวัดพระหลวงนะคะก็คือจะมีวัดที่ก่อนพญาแสนภูสร้างเชียงแสนวัดหนึ่งก็คือจอมกิติ นะคะ แล้ววัดที่สมัยพญาแสนภูมีทราบชื่อจริงๆก็คือมีอยู่3วัดนะคะเชียงมั่นนะคะป่าสักแล้วก็เจดีย์หลวงนะคะ แต่ส่วนสำคัญที่บางท่านอาจจะนึกไม่ถึงนะคะว่าสำคัญก็คือตัวกำแพงเมือง นะคะ กำแพงเมืองที่ท่านเห็นวันนี้นะคะอาจจะแปลกหูแปลกตาไปหน่อยนึงเพราะว่าทาง กรมศิลปากรนะคะบูรณะแล้วก็ทำ เสมาใบบังอะไรขึ้นไปข้างบนให้เห็นสภาพว่าถ้าหากว่าเป็นสมัยก่อนเนี่ยมีเต็มรูปเนี่ยกำแพงน่าจะหน้าตาอย่างนี้นะคะแต่กำแพงพญาแสนภูเนี่ยท่านไม่ได้ตั้งอยู่อันเดียวโดดเด่ท่านครอบไปบนกำแพงเก่าอีกชั้นหนึ่งนะคะแปลกใจไหมคะ ขอประทานโทษค่ะ นะคะก็ปรากฏว่ากำแพงพญาแสนภูครอบไปบนกำแพงเก่าอีกชั้นหนึ่งนะคะแล้วท่านทราบไหมคะว่าอายุของกำแพงที่มันอยู่ข้างในเนี่ยเก่าสักขนาดไหน ท่านว่าสุโขทัยนี่อายุประมาณเท่าไหร่คะ700 กว่าปีเชียงรายเรานี่ก็750ใช่ไหมคะปรากฏว่าไอ้กำแพงชั้นในพญาแสนภู มันกลัวเสียงซ่าๆเนี่ยค่ะปรากฏว่าไอ้กำแพงที่พญาแสนภูท่านไปสร้างครอบอมไว้ข้างในเนี่ยมันอายุ 1,400 ปีค่ะท่าน นะคะ อันนี้มันแปลว่ายังไง แปลว่าไอ้สมัยยุคที่เขาว่ากันว่าพระพุทธเจ้ามีพระชนชีพอยู่และเสด็จมานั้นจริงไหมว่าบ้านเมืองในเชียงแสนนี่มันมีมาตั้งแต่สมัยนู้นแล้ว มันก็น่าจะเป็นไปได้นะคะแต่บังเอิญว่าน่าเสียดายเพราะเราพบหลักฐานเนื่องจากว่า ไปเจาะข้างในที่เป็นดินนะคะอยู่ข้างในแล้วก็เอาดินเนี่ยไปให้ทางมหาลัยเกษตรศาสตร์ท่านช่วยทำด้านเคมีออกมาวัดค่าอายุนะคะแต่ว่าหลักฐานอื่นๆในเมืองเชียงแสนเนี่ย ยังไม่พบอันที่เก่าหรือว่าร่วมสมัยกับกำแพงชั้นด้านในเลยนะคะ ของทุกอย่างที่ท่านเห็นอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นเจดีย์อาคารเสนาสนะอะไรต่างๆเนี่ย มีอายุประมาณพุทธศตวรรษที่19เป็นต้นมาทั้งสิ้นนะคะแต่ทีนี้บางท่านก็อาจจะถามว่าเอ๊ะทำไมมันมาบูมอะไรกันช่วงนั้นนะคะก็คงจะกราบเรียนว่าเหตุผลที่น่าจะเป็นไปได้ที่สุดก็คือสมัยพุทธศตวรรษที่19เนี่ย ปรากฏว่ามุสลิมมาตีนารันทานะคะในอินเดีย มาตีมหาวิทยาลัยที่เมืองสารนาถอันนี้เป็นวิทยาลัยพระพุทธศาสนาที่ถือได้ว่าใหญ่ที่สุดในโลกตอนนั้นนะคะ ปรากฏว่าตีแล้วพระสงฆ์นะก็เรียกกันง่ายๆว่าหนีตายนะคะไอ้ตรงบริเวณที่เป็นที่ตั้งของมหาลัยนาลันทาหรือว่าสารนาถเนี่ยบังเอิญว่ามันอยู่ตรงข้ามพม่าพุกามอ่าวเบงกอลนะคะแล้วมันจะเข้าไปในทิเบตอะไรต่างๆในจีนอะไรต่างๆเนี่ยได้ง่ายดายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะมีการที่พระจากเมืองนอกเนี่ย หนีเข้ามานะคะมันเลยทำให้มีอยู่ระยะหนึ่งเนี่ย พุกามที่พม่าอายุพุทธศตวรรษที่19เหมือนกันก็เป็นศูนย์กลางพระพุทธศาสนานะคะเท่านั้นยังไม่พอนะคะ ทางด้านเมืองเชียงใหม่เองนะคะพระเถระบางรูปนะคะท่านก็เป็นนักเรียนนอกท่านได้ชื่อว่ามหาเถรพุกามนะคะแต่ท่านเป็นคนที่ล้านนานี่เองก็คือไปเรียนพระพุทธศาสนา ที่พุกามแต่ในท้ายที่สุดสมัยพญาติโลกท่านก็ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทำสังคายนาครั้งที่8นะคะดังนั้นพระพุทธศาสนาก็มาย้ายที่มาเจริญอยู่ที่ล้านนาเป็นศูนย์กลางนะคะแต่ของที่เมืองเชียงแสนเนี่ย พระพุทธศาสนามาเจริญรุ่งเรือง มากนะพบหลักฐานสมัยพระเมืองแก้วนะคะ สมัยนั้นปรากฏว่ามีพระสงฆ์อยู่ทั้งหมด3คณะนะคะคณะหนึ่งได้แก่คณะสงฆ์เก่าที่เจริญจากเมืองหริภุญชัยของพระนางจามเทวีเนี่ยค่ะเจริญอยู่ในหริภุญชัยสมัยพญามังรายท่านขึ้นไปเอาหริภุญชัยท่านก็ไม่ได้ลิดม้างนะคะก็ไม่ได้ทำลายก็นับถือกันต่อมาจนกระทั่ง ในสมัยหลังก็มีการอาราธนาเอาพระพุทธศาสนาจากสุโขทัยนะคะคือพระสุมาณเถระขึ้นไปเผยแพร่พระพุทธศาสนา ภายหลังก็มีสงฆ์นักเรียนนอกเขาเรียกตัวเองว่าฝ่ายป่าแดงเพราะตั้งวัดอยู่แถบวัดป่าแดง ก็มาเผยแพร่พระพุทธศาสนา แต่ปรากฏว่า3คณะไม่ปรองดองกันค่ะท่าน เขาบอกว่า ถึงขั้นบอกว่า โดยเฉพาะป่าแดงกับสวนดอกนี่เขาบอกว่า เขาเจ้าตีกันหยาบช้านัก เอาเป็นว่าตบตีกันนะคะภาษาพื้นบ้านนะคะ ก็คือว่าตีกันด่ากันต่างคนก็ต่างด่าว่า พระสงฆ์อีกฝ่ายหนึ่งไม่ใช่สงฆ์ที่บริสุทธิ์ก็เกิดความแตกแยกปรากฏว่าในสมัยพระเมืองแก้วพระองค์ก็เห็นว่ามันแตกแยกกันอย่างนี้มันไม่ดีมันจะทำให้บ้านเมืองนะคะผู้คนก็พลอยระส่ำระสายก็เลยเสด็จมาที่เมืองเชียงแสนนะคะ ท่านยังจำได้ไหมคะตอนต้นพูดถึง วังพญาแสนภูที่ดอนแท่นนะคะเกาะดอนแท่น ปรากฏว่าในสมัยพระเมืองแก้วนั้นวังบนเกาะไม่มีแล้วนะคะพระเมืองแก้วท่านบอกว่าให้ผูกเรือขนานเอาแม่น้ำโขงเป็นนทีสีมา แล้วพวกลูกหลานชาวเมืองล้านนาชาวเชียงแสนใครจะบวชเนี่ย ไปบวชพร้อมกันเลยอยู่กลางแม่น้ำ3อุโบสถสงฆ์ลงไปรวมกันนะคะถือว่าเป็นการปรองดองคณะสงฆ์นะคะดังนั้นไอ้ตรงเกาะดอนแท่นมันก็เลยกลายเป็นสถานที่ที่เป็นที่ปรองดองพระสงฆ์นะคะแล้วก็มีรายชื่อวัดอยู่บนนั้นอีก10 กว่าวัดนะคะปัจจุบันนี้ ไม่มีร่องรอยนะคะว่าเกาะดอนแท่นที่ว่าสำคัญที่สุดในประวัติพุทธศาสนาที่เชียงแสนเนี่ยไปอยู่ที่ไหนนะคะสุดท้ายเหลือแต่เรื่องเล่าที่มาพร้อมกับเปลวรัศมีพระพุทธรูปเนี่ยนะคะ บอกว่าไปงมเจอในแม่น้ำโขง นะคะ ก็เลยยังสับสนว่า ดอนแท่นอยู่ที่ไหนแล้วก็ถ้าเศียรพระรัศมีพระพุทธรูปใหญ่มากนะคะขนาด70 เซนติเมตรเนี่ยแล้วองค์จริงจะไปอยู่ไหนอย่างไรนะคะอันนี้ก็คือสถานที่สำคัญที่เข้าใจว่าทางคณะได้นำนะคะญาติธรรมทุกท่านเข้าไปเยี่ยมใช่ไหมคะวันนี้นะคะ แต่ทีนี้ความสำคัญของวัดป่าสักนะคะที่จะนำเสนอต่อไปนี้นะคะก็คือว่าในส่วนของวัดป่าสักเนี่ยมันจะไม่ใช่เป็นเจดีย์ที่ เป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุอย่างเดียวนะคะแต่ว่าเป็นเจดีย์ที่ได้รับการยกย่องว่างามที่สุดในจังหวัดเชียงรายแล้วนะคะ ก็ขอแนะนำนะคะว่าในส่วนของรูปทรงเจดีย์นะคะเจดีย์ลักษณะอย่างนี้เขาจะเรียกกันว่าเจดีย์ทรงปราสาทนะคะ เจดีย์ทรงปราสาทท่านทราบไหมคะว่าต่างจากเจดีย์ที่ท่านเรียกว่าเจดีย์ธรรมดาสามัญทั่วไปยังไง นะคะลองพิจารณาดูสักหน่อยไหมคะ ค่ะ หน้าบัตร ที่มันไม่มีอยู่ในเจดีย์สามัญธรรมดาทั่วไป นะคะ นะคะ ขอให้ดูส่วน ใส่ต้องหิ้วติดตัวนะ โอเคค่ะที่เดิมที่สุดนะคะ ท่านเห็นไหมคะว่าจะมีซุ้มประดิษฐานองค์พระพุทธรูปอยู่ที่ส่วนประกอบขององค์เจดีย์ นะคะ ส่วนเจดีย์ทั่วไปเนี่ยจะมีส่วนฐานด้านล่างนะคะแล้วก็จะมีองค์ระฆังด้านบนแล้วก็มีส่วนยอดนะคะแต่ถ้าหากว่าเป็นเจดีย์ทรงปราสาทเนี่ยขาดไม่ได้เลยก็คือว่า ต้องมีซุ้มประดิษฐานองค์พระพุทธรูปเพราะคำว่าปราสาทนั้นน่ะ ตามศักดิ์ศรีของสถาปัตยกรรมก็คือตัวเรือนที่สร้างเอาไว้สำหรับพระจักรพรรดินะคะทำไมเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าก็พระพุทธเจ้าเป็นจักรพรรดิทางธรรม นะคะเพราะฉะนั้นเจดีย์ทรงปราสาทก็จะต้องเป็นที่ประทับพระพุทธเจ้าแล้วเป็นที่ประทับพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ต้องไปสถิตอยู่ไอ้ตรงปราสาทในปราสาทนั้นนะคะ ก็เลยเป็นข้อแตกต่างระหว่างเจดีย์ทั่วไปนะคะกับเจดีย์ทรงปราสาท นะคะอันนี้ไปดูที่ไหนก็ตามนะคะไม่ว่าจะเป็นที่สุโขทัยอยุธยาหรือว่ากรุงเทพนะคะ เจดีย์เอาเข้าจริงๆมีอยู่สองแบบนะคะแต่ตอนหลังก็มายักย้ายถ่ายแบบกันไปให้วิจิตรงดงามมากยิ่งขึ้นก็ตามแต่ฝีมือช่างแล้วก็ศรัทธานะคะ แต่ทีนี้ความสำคัญนอกจากในเรื่องของรูปทรงแล้วนะคะ ยังมีเรื่องของการประดับเอาลวดลายพวกสัตว์หิมพานต์อะไรต่างๆเข้าไปอยู่ด้วยนะคะปรากฏว่าลวดลายสัตว์พวกนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าประดับลงไปโดยที่ไม่มีความหมายนะคะ ท่านดูที่พระพุทธเจ้าที่ประทับอยู่ในซุ้มนะคะจะแสดงอาการเหมือนกับว่าประทับยืนตรง ทิ้งพระหัตถ์ลงด้านข้างทั้งสองข้างนะคะ ในทางการศึกษาเรื่องของท่าทางนะคะเขาบอกว่าพระพุทธเจ้าทำลักษณะอย่างนี้เพื่อเป็นการแสดงการเปิดโลก นะคะ ซึ่งการแสดงเปิดโลกของพระพุทธเจ้าเนี่ยมีสำคัญอยู่ก็คือการ เสด็จนะคะอันนี้ต้องเล่าเท้าความไปหน่อยพระพุทธเจ้าเสด็จไปโปรดพุทธมารดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์3 เดือนนะคะแล้วทอดบันไดลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เสด็จลงมายังโลกมนุษย์ที่เมืองสังกัสสะนะคะในระหว่างนั้นเองพระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงอาการเปิดโลกคือโลกทั้งสามสวรรค์มนุษย์แล้วก็โลกที่อยู่ข้างล่างคือบาดาลหรือว่านรกเนี่ย ให้ทั้งสามโลกสามารถได้แลเห็นกันในชั่วขณะแค่ฟ้าแลบนะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่าคนที่อยู่ข้างบนเทวดาก็เห็นสัตว์นรกอยู่ข้างล่างก็เกิดความไม่อยากที่จะ ทำให้คุณธรรมของตัวเองด่างพร้อยแล้วก็จะต้องตกลงไปอยู่ตรงนั้นนะคะหรือว่าสัตว์นรกเองเวลาที่เห็นมนุษย์หรือว่าเทวดาก็เกิดความกระวนกระวายอยากที่จะขึ้นไปอยู่ข้างบนอยากจะได้สร้างบุญสร้างกุศลอะไรต่างๆนะคะอันนี้ก็คือพระพุทธเจ้าทรงเสด็จมาแสดงปางเปิดโลกแต่บังเอิญว่าเมืองสังกัสสะที่ว่าเนี่ยมันอยู่เชิงเขาหิมพานต์อยู่ใกล้ป่าหิมพานต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยลวดลายที่อยู่ในเจดีย์นะคะท่านก็จะเห็นว่ามีทั้งลายที่เป็นครุฑเป็นนาคนะคะ เป็นมกรนะคะก็คือเป็นส่วนผสมเหมือนกับฮิปโปผสมกับจระเข้อะไรอย่างนี้นะคะก็ มารวมกันอยู่ในเจดีย์องค์นี้นะคะก็เลยเป็นเรื่องที่พิเศษนะคะเพราะว่าในส่วนของล้านนาเนี่ย คือเวลาไปสำรวจดูเนี่ยเราจะไม่พบพวกลวดลายที่เป็นตัวสัตว์เหล่านี้เลยประดับเจดีย์หรือว่ากู่นะคะ ไอ้ที่ไปพบก็มักจะเป็นพวกลวดลายดอกไม้เป็นหลักนะคะหรือว่าลายกนกลายกลีบบัวอะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่ามันพังไปหมดแล้วเอว่าไม่ทราบนะคะก็มาเจออยู่ที่วัดป่าสักแห่งเดียวนะคะที่เป็นสัญลักษณ์ของการเสด็จลงมาจากดาวดึงส์ของพระพุทธเจ้านะคะแล้วก็มีลวดลายพวกสัตว์หิมพานต์นี้อยู่เต็มไปหมดนะคะ ก็ คิดว่าเป็นสัญลักษณ์ที่ดีนะคะที่แสดงว่าตอนนี้พระพุทธเจ้าก็ได้มาประทับอยู่กับพวกเราด้วยนะคะ คิดว่าทุกท่านคงจะได้มีโอกาสนมัสการแล้วก็ทักษิณาวัตรเพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตนะคะ แต่บางท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วไอ้ที่ ปูนปั้นมันหายไปหมดนี่ยังไงนะคะก็เพราะว่าบางชิ้นส่วนนะคะของปูนปั้นเนี่ย หล่นลงมาจากที่เดิมแล้วไม่ทราบว่าเอาขึ้นไปแล้วจะไปอยู่ตำแหน่งไหนนะคะก็เลยจะไม่มีการติดกลับเข้าไปนะคะเพราะว่าประเดี๋ยวจะเกิดความสับสนในเรื่องของตำแหน่งแห่งที่ก็สงวนรักษาไว้แต่เฉพาะที่มีอยู่ในตำแหน่งเดิมเท่านั้นนะคะส่วนอันไหนที่ชำรุดหักพังลงมาเก็บได้เป็นชิ้นใหญ่ๆก็ไปไว้ที่ในพิพิธภัณฑ์นะคะ แล้วเราก็เลยโชคดีนะคะเพราะว่าพระพุทธรูปที่อยู่ในซุ้มด้านล่างเนี่ยปรากฏว่าตอนที่กรมศิลปากรมาบูรณะส่วนพระเศียรเนี่ย ทุกองค์เลยหายไปหมดนะคะ เหลืออยู่รูปเดียวที่เป็นพระพุทธรูปอยู่ในพิพิธภัณฑ์ก็คือจำเป็นต้องถอดกลับไปเก็บข้างในพิพิธภัณฑ์เนี่ยเพื่อไม่ให้หายนะคะช่างเขาก็ทำการถอดแบบหล่อเอาพระพักตร์ของพระพุทธรูปเนี่ยค่ะมาใส่เติมไว้ให้เต็มนะคะอันนี้ก็ค่อนข้างน่าเสียดายเหมือนกันนะคะ แล้วก็ยังมีอีกหลายๆส่วนที่บางทีเราก็ดูแลกันลำบากนะคะ ก็อยากจะขอกราบเรียนทุกท่านนะคะญาติธรรมถ้าหากว่าท่านต้องการที่จะปรึกษาทางด้านกรมศิลปากรในเรื่องของการทำทะเบียนการอนุรักษ์หรือว่าอะไรนี่ก็สอบถามมาได้ที่เอนะคะอยู่พิพิธภัณฑ์ นะคะยินดีไปบริการทุกท่านนะคะอันนี้ขอฝากแถมท่านพระอาจารย์ไว้ก่อนจบการบรรยายนะคะ ก็ <laughs> ทำยังไงดีคะท่าน ร้องเหลือเกินนะก็สำหรับวันนี้นะคะเอ๋ก็ขอจบการบรรยายไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วก็หวังว่าทุกท่านคงจะได้รับความเพลิดเพลินแล้วก็ความรู้ นะคะ แล้วก็ความสนุกสนานสำราญใจนะคะไม่มากก็น้อยโอกาสหน้าฟ้าใหม่ถ้ายังไงก็ตามนะคะให้พิพิธภัณฑ์มีโอกาสรับใช้ท่านในครั้งหน้าต่อไปยินดีค่ะ